เรียนอนุบาล2/1กับครูพี่เอ หน่วยสัตว์โลกน่ารัก เรื่องประเภทของสัตว์ คำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารัก สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเจอกับพี่เอนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์โลกน่ารักนะคะเด็กๆ แล้วสัตว์โลกน่ารักของเรานะคะ ก็มีอยู่หลายประเภทนะคะ ในวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ประเภทของสัตว์ สัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่เราพบเห็นได้ทั่วไป เช่น รอบบ้านของเรา ตามป่าเขา ในน้ำ สัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไป รวมถึงการกิน การอยู่อาศัย สัตว์มีหลายประเภทมากๆเลยค่ะ 1. สัตว์บก สัตว์บกคือ สัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่บนบก ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว ยีราฟ หมู ช้าง ม้า วัว เป็นต้น 2. สัตว์น้ำ สัตว์น้ำคือ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ และมีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ม้าน้ำ ปลาหมึก เป็นต้นค่ะ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ เช่น กบ อึ่งอ่าง คางคก ซาลาแมนเดอร์ค่ะ 4. สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าจะมีบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำ แต่เมื่อถึงเวลาวางไข่ก็จะขึ้นมาวางไข่บนบก เช่น เต่า จระเข้ สัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดจะกินสัตว์เป็นอาหาร 5. สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงคือ สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน หรือเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน และสัตว์เลี้ยงก็มีหลายประเภทนะคะ 1. สัตว์เลี้ยงประเภทที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน หรือเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เช่น สุนัข แมว ปลา กระต่าย 2. สัตว์เลี้ยงประเภทที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เช่น หมู ไก่ วัว เป็ด 3. สัตว์เลี้ยงประเภทที่เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น ม้า ควาย
เด็กๆก็ได้เรียนรู้สัตว์แต่ละประเภทกันแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนไปทบทวน สัตว์ในแต่ละประเภทที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
คำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารัก สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี